สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าต่ายจะมาพาชมบึงทุ่งสร้างที่มาออกกำลังกายทุกทุกวันเลยค่ะ ว่ามีตรงไหนบ้างเริ่มต้นเลยค่ะ คืออีกมุมหนึ่งของบึงทุ่งสร้างนะคะ จะย้อนแสงนิดนึง เพราะว่ามาช่วงที่มีแสงเยอะมากค่ะ จะมีน้ำแล้วก็มีถนน สวยงามมากค่ะ แล้วก็มีที่จอดรถค่ะ อ๋อ นี่คือหนุ่งหนิงเองค่ะ นี่
สตาร์ทของเดินนะ
ของเดิน
ใช่
ของที่เดินเส้นสีเหลืองใช่ไหม
เราเริ่มต้นตรงนี้ใช่ นี่รอยเท้านี่
โอเค พอเริ่มสตาร์ทแล้วก่อนที่เราจะมาเดินเราก็ต้องไปยืดเส้น
นี่กิโลศูนย์กิโลศูนย์สตาร์ทที่00
ก็ต้องไปยืดเส้นก่อน จะให้ดูตรงที่ยืดเส้นนะคะ ไปตามไปดูตรงที่ยืดเส้น
ระวังนะคะ
นี่คือจุดยืดเส้นค่ะ ยืดเส้นยืดสายก่อนที่เราออกกำลังกาย โอเค เป็นตัวอย่างหน่อยค่ะ เป็นตัวอย่างหน่อย ยืดยังไงคะทำให้ดูด้วย
แล้วแต่ชอบเลยเนี่ยยืดแบบนี้ <laughs> นี่ก็ยืดแบบนี้
อ๋อ ยืดแบบหมาด้วย โอเคค่ะ ไปต่อเลยเอาเจ้าอีกท่าหนึ่งเชิญ เชิญอีกท่าหนึ่งไปต่อเลยค่ะ
ตัวอย่างยืดเฉยๆเพราะเรายืดมาแล้ว
นี่คือตรงที่ป้าต่ายมาเดินทุกวันเลยค่ะ มันจะเป็นภาพที่ย้อนแสงนิดนึง ก็เลยมืดนะคะ มุมนี้ก็นับจากตรงที่ยืดเส้นนะคะ ก็ประมาณได้ 400 เมตรค่ะ จากจุดสตาร์ท ก็จะมีวิวประมาณนี้ค่ะ จะมีน้ำแล้วก็มีถนนค่ะ อันนี้คือ 50 เมตรนะคะ หลังจากที่จุดยืดเส้นตรงนั้น 50 เมตร ก็จะเป็นถนนแล้วก็ติดด้วยริมน้ำนี่ค่ะ ริมน้ำตรงนี้ ตรงนี้จากจุดสตาร์ทนะคะ ประมาณ1เดินมาหรือวิ่งมาได้ประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะ ก็จะมีวิวประมาณนี้นะคะ ฮัลโหลค่ะ พี่เม้ง ตรงนี้จากจุดสตาร์ทก็คือ1 กิโล 200 เมตรค่ะ ตรงนี้จะติดตรงที่เป็นสวนดอกไม้นะคะ แล้วก็จะเป็นมุมเลี้ยวกลับมาติดน้ำค่ะ วิวสวยงามมากค่ะ เดินมาเรื่อยๆ วิ่งมาเรื่อยๆค่ะ เป็น 1,600 แล้วค่ะ 1 กิโล 600 เมตรค่ะ ใกล้จะถึง 2 กิโลแล้วนะคะ พอมาตรงนี้ถนนก็จะมีคู่ขนาน ก็คือมีรถวิ่งคู่ได้ด้วย แล้วก็เป็นลู่วิ่ง ลู่เดิน แล้วก็ลู่จักรยานค่ะ ณสนามตรงนี้จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ ลู่จักรยานจะเป็นสีแดงค่ะ แล้วก็ลู่วิ่งหรือลู่เดินจะเป็นสีเหลืองนะคะ จะแบ่งชัดเจนมากแล้วก็เคารพในกติกาในการออกกำลังกายมากๆเลยค่ะ จุดตรงนี้ใกล้จะถึง 2 กิโลเมตรแล้วนะคะ ก็จะมีถนนแยกออกไป แล้วก็จะเป็นสนามสำหรับพักผ่อนหย่อนใจค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเห็นได้ชัดเจนมากค่ะ ซึ่งมันเป็นบรรยากาศที่โอเคมากๆสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ประชากรไม่หนาแน่นนะคะ อันนี้ขณะที่ต่ายเดินเนี่ย ที่ป้าต่ายเดินเนี่ย ไม่มีใครเลยค่ะ เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็เพื่อนเพื่อนหนี <laughs> มาส่งซิกอีกแล้วค่ะ ว่าใกล้จะถึง 200 เมตรแล้ว นี่ไง
2,000 เมตรอยู่นู่น
2,000 เมตรอยู่นู่น โอเคค่ะ ตามไปดูนะคะ 2,000 เมตรอยู่ตรงนู้น ตามไปดูด้วยกันเลยค่ะ บรรยากาศโอเคมากๆ ท้องฟ้าแจ่มใสแล้วก็โปร่งโล่ง มีลมพัดเย็นสบายค่ะ ซึ่งมีคนหรือว่าประชาชนโดยทั่วไปอ่ะมาพักผ่อนหย่อนใจในยามเย็นเยอะมากค่ะ ดูจากรถนะคะ ดูจากรถนี่ไง ถึงจุด 2 กิโลเมตรแล้วค่ะ ก็คือ 2,000 เมตรนั่นเองนะคะ โอเคไหมคะ ค่ะ ไปดูต่อไปอีก เดินมาอีกสักพักนะคะ ก็จะเจอหลานสาว หลานสาวเล่นสเก็ตบอร์ดค่ะ น้องเปียโน น้องเปียโน แล้วก็คนนั้นน้องแองจี้ค่ะ ใกล้ๆตรงเนี้ย ก็จะเป็นสนาม จะมีนกค่ะ คนที่เลี้ยงนกก็จะเอานกมาพักผ่อนหย่อนใจ นี่คือบริเวณจอดรถอีกมุมหนึ่งนะคะ จอดรถกว้างขวางมาก บริเวณจอดรถไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เยอะแยะมากมายค่ะ ถ้ามาแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่จอดรถดูแลความปลอดภัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
จากหน่วยงานไหนคะ
จากตำรวจท่องเที่ยวขอนแก่นครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ นอกจากจะเป็นสนามที่เพื่อสุขภาพแล้วนะคะ เรายังมีการรักษาความปลอดภัยค่ะ จากตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดขอนแก่นนะคะ มาดูแลความปลอดภัยในช่วงยามเย็นด้วยค่ะ
ตำรวจอยู่ไหนประชาชนอุ่นใจ
confirm confirm ได้ว่าสถานที่ตรงนี้ปลอดภัยค่ะ ไม่มีมิจฉาชีพนะคะ
เดินตามน้อง เดินตามน้องให้ทัน น้องอยู่ไหนพี่นนท์อยู่นั่น
เดินมาเรื่อยๆ ใกล้จะถึงจุดสตาร์ทเริ่มต้นแล้วค่ะ ใกล้จะครบรอบแล้วนะคะ นอกจากนั้นตอนกลางคืนน่ะ ยังมีเปิดไฟให้ด้วยนะคะ
โอ้ when the floor is have a water แกบอกว่า oh beware this a water สตาร์ทของเรามันต้องอยู่ตรงนู้นไง
นี่ค่ะ
ไม่มีสตาร์ทเดียว
เดินมาจนถึงจุดสตาร์ทค่ะ สตาร์ทเริ่มต้นเลย ครบรอบจะประมาณ 2,400 เมตรค่ะ ก็คือ 2 กิโล 400 เมตรนั่นเองนะคะ ค่ะนี่
ตรงนี้เป็น the toilet ห้องน้ำนะคะ อยู่ที่นี่สะดวกสบายเพราะว่ามีห้องน้ำบริการทุกจุดเลย จุดตรงนี้แล้วก็ไปอีกตรงนู้นอีกก็มีห้องน้ำ
โอเค
เป็นระยะระยะ
The อะไรนะ The อะไรนะคะ
สบายใจได้ The toilet
The Toilet
toilet toilet
ห้องน้ำนั่นเองโอเคค่ะ
<laughs>
ไปต่อกันเลย นี่คือบรรยากาศใกล้จะค่ำค่ะ ก็คือประมาณ 6:30 เกือบจะถึงทุ่มหนึ่งนั่นเองค่ะ ว้าย เจอพี่ตุ๊กด้วย พี่ตุ๊กสวัสดีค่ะ
<laughs> เขาใส่อะไรก็เขาจำกันไม่ได้ เหมือนที่เขาเองนั่น
อ้าว เจอเพื่อนอีกแล้วค่ะ <laughs> ในอันนี้คือวิวในเวลากลางคืนนะคะ จะมีสปอตไลท์ที่เสาสูงมากๆเลยค่ะ ลงมาข้างล่าง แล้วก็มีไฟทุกจุดค่ะ สว่างไสว แสงไฟสะท้อนน้ำสวยงามมากค่ะ จุดตรงเดิมค่ะ จุดตรงเดิมที่ถ่ายเมื่อกี้ แต่อันนี้เป็นเวลาที่เป็นเวลากลางคืนนะคะ ประมาณทุ่มหนึ่งค่ะ ดูแสงสว่างนะคะ ย้อนกลับให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ คือตรงนี้เป็นเลนทางเดินกับ ตรงนี้เป็นสวนดอกไม้ค่ะ มาดูตรงที่ป้ายนะคะ ทางเดินมืดมาก เพราะว่าค่ำแล้วค่ะ
ตรงนี้เขาจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะแลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์ค
ของบึงทุ่งสร้างนะคะก็คือชื่อของเขาอยู่ตรงนู้น
สุดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณทุ่มหนึ่งค่ะ ทุ่มหนึ่ง จบการถ่ายทำคลิปหรือการถ่ายให้ดูบรรยากาศทั้งหมด ตั้งแต่5:30เวลา5:30จนถึงตอนนี้ทุ่มครึ่งค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย